สวัสดีทุกคน วันนี้แตจะมาปอกทุเรียน ซึ่งเป็นทุเรียนจากจังหวัดศรีสะเกษจากสวนที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเลยนะ เป็นทุเรียนภูเขาไฟ วันนี้แตจะมาปอกดูเนื้อข้างในกันว่าเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่แตจะมาปอกแบบนี้ แตก็ใช้มีดนี่แหละ ในการเจาะตรงพูใดพูหนึ่งก่อนเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วใช้นิ้วในการจิ้มๆดูว่า ถ้าเนื้อด้านในมันโอเคหมายถึงว่ามันนิ่มๆหน่อยละ เราก็จะมาปอกดูแบบเต็มลูกแบบนี้เลย นี่แต่ใช้มีดที่อยู่ในครัวนี่แหละ เป็นมีดทำอาหารปกติ ก็เอามาปอก จริงๆการปอกทุเรียนก็เป็นอะไรที่ยากเนาะ แต่ความสามารถของแต่นั้นช่างเยอะเหลือเกิน แต่สามารถปอกได้อย่างแน่นอน นี่ไงทุกคน ทุเรียนนี้ถามว่ามันปอกง่ายไหม ก็ไม่ง่ายนะ แต่ว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ นี่ปอกได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันสุกแล้ว เรามาดูเนื้อด้านในกัน ว้าว พูใหญ่มาก เดี๋ยวแตจะเอามันออกมาให้กับทุกคนได้ดู นี่ค่ะ ว้าว เราได้มาแล้วพูหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตรงพูอื่นๆกันเลย เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน ซึ่งการปอกทุเรียนก็ไม่ใช่อะไรที่ง่ายนะทุกคน ดูแล้วก็ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนี่ อึบ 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 โอ้โห ใช้ทั้งแรง ใช้ทั้งพละกำลัง เดี๋ยวปาดหน้าปาดหลังค่ะ นี่ ทะลุเลย ปาดปาดกันเข้าไป แล้วก็ดึงแกะออกมา ว้าว นี่เป็นพูที่สองที่เราจะได้เห็น ว้าว สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะ เราได้มา2พูแล้ว อันนี้มีแต่พูสวยๆเลย นี่ พูที่3นะคะ พูที่3เรามาดูกัน จะว่าไปการปอกทุเรียนก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะ นี่เราก็ปอกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพูที่3จะเป็นยังไง ว้าว นี่พูสวยมาก ว้าว นี่หมดหรือยัง หมดหรือยัง เรามาดูกัน อันนี้น่าจะหมดแล้ว อีกอันนี้ อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นพูที่ใหญ่เหมือนกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่ อึบ อึบ ค่อยๆดึงนะคะ เอา ติดมือเราก็กินชิมดูได้ อร่อยมากๆเลยทุกคน เนื้อกำลังพอดีเลย มันจะแบบว่า ตัวผิวมันอะจะกรอบๆ แล้วก็ด้านในอะจะนิ่มๆ อร่อยมากๆ นี่ อันนี้พูนี้สวย อันนี้พูสวย จับดูสวยมาก จะตกเลย ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราวางไว้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหมดหรือยัง เหลืออีกอันนึง ว้าว และต่อมาอีกอันนึง อีกอันนึง อันนี้แบบว่าลูกมันมีพูเยอะมากๆเลยอ่ะ ถ้าพูดไปนี่เกรด A เลยนะ เกรด A เนี่ยส่งออกนอกได้เลยแหละ <sighs> เหนื่อยแล้วหมดแล้ว หมด หมด นี่นะคะ เปลือกบางมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปแกะดูลูกที่2กัน ลูกที่2แต่มีประสบการณ์แล้วแต่ก็แกะได้ง่ายนะ นี่ ว้าว ดูเนื้อด้านในอาจจะดูเละหน่อยนะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ต้องมีแบบเละๆบ้างแหละเนาะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาปอกทุเรียนกันต่อเลยนะคะ แต่จะค่อยๆเอาตัวเนื้อทุเรียนที่อยู่ในเปลือกของทุเรียนออกมาให้กับทุกคนได้ดู ซึ่งแตเองแตก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เวลาที่ปอกออกมาแล้วเจอเนื้อทุเรียนด้านในอ่ะ นะคะ ค่อยๆเอาออกมา เดี๋ยวแตจะวางใส่จานเอาไว้ก่อน นะคะ พูแรกเลย ว้าว เนื้อของ ทุเรียนก็สวยและเปลือกทุเรียนนะคะ ก็คือเป็นเปลือกบางๆมากๆเลย นะคะ แต่วางใส่จานไว้ก่อน แล้วพูต่อไปเราก็ค่อยๆปอกออกมาจนหมดลูกเลย อันนี้เป็นอีกลูกหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นพูหนึ่ง ตรงตูดเราก็สามารถที่จะค่อยๆนะคะ ใช้พละกำลังที่เรามีอยู่เนี่ย และใช้มีดช่วยในการปอก นะคะ ค่อยๆ ว้าว ออกมาแล้ว นี่ อันนี้เป็นอีกพูหนึ่งเราก็หยิบมาใส่จานไว้ก่อน ว้าว ว้าว อันนี้พูใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพูนี้มันจะเป็นพูที่ใหญ่และน่ากินขนาดไหน นี่ปอกง่ายๆเลย ว้าว น่ากินมากๆ แล้วพูก็ใหญ่มากๆ เปลือกบางมากๆเลย นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตอนหยิบออกมา แต่จะค่อยๆหยิบมันออกมา ค่อยๆเอาออกมานะคะ ตัวเนื้อทุเรียน ว้าว เอาดู จับดูก่อน ยังมีความ เปลือกข้างนอก ยังผิวข้างนอกมันก็ยังแบบนิ่ม แบบกรอบๆนะคะ ยังแข็งๆ แต่ว่าเนื้อด้านในเนี่ย แบบนิ่มๆนะคะ ว้าว เสร็จหรือยัง อีกพูหนึ่งนะคะ เหลืออีกพูสุดท้ายแน่ๆเลยพูนี้ นี่นะคะ เราใช้มีดในการที่จะค่อยๆนะคะ ปาดเข้าไปในตัวเปลือกแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆนะคะ ที่จะ เอาเปลือกออกแล้วเราจะมาดูเนื้อด้านใน นี่ อีกพูหนึ่งทุกคนจะเห็นว่าแต่ละพูนั้นพูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้าว ดูไปน้ำลายก็ไหลนะคะเนี่ย อยากกิน นะคะ หมดแล้ว หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นเนื้อที่มันติดอยู่กับเปลือกเราก็หยิบมา ว้าว นี่ค่ะทุกคน พูใหญ่ๆน่ากิน กรอบนอกนุ่มในนะคะ ปอกได้สวยมากๆเลย ว้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกลูกนึง ส่วนอีกลูกนึงแตก็ใส่ในกระปุกไว้แบบนี้ เอาไว้ไปแช่เย็นแล้วก็ค่อยๆหยิบเอามากินทีละพูทีละพู ว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือทุเรียนที่แตปอกในวันนี้ทั้งหมด2ลูก เรามาถ่ายด้านนอก เราจะเห็นว่าผิวเหลือง น่ากินมากๆ แล้วก็พูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้าว กลิ่นทุเรียนลอยมาเลยทุกคน แต่ขอตัวไปกินก่อนนะ